สวัสดีครับนี่ก็จะมาให้ดูการรีโนเวทบ้านไม้เก่าๆด้วยงบไม่ถึง 30,000 บาทนะครับไปดูกันนะครับ นี่คือสภาพนะครับก่อนทำการรีโนเวทนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีความเก่าพอสมควรเลยนะครับ สภาพโดยรอบนะครับ ครับต่อไปนะครับก็จะเป็นการ ทำผนังด้วยยิปซัมนะครับ ครับมาถึงตอนนี้ครับก็ผนังก็เสร็จแล้วนะครับทั้ง4ด้านนะครับนี่คือสภาพนะครับ ครับต่อไปก็เป็นส่วนของการกั้นผนังเบานะครับก็แบ่งเป็น3ห้องนะครับจะมีห้องแต่งตัว ห้องนอนแล้วก็มีห้องทำงานนะครับข้างนอกนะครับ ครับนี่คือกั้นผนังเสร็จแล้วนะครับต่อไปจะเป็นการทำเพดานนะครับคือตีคร่าวก่อนนะครับ ตามรูปนะครับตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ครับต่อไปนะครับคือเอายิปซัมขึ้นเพดานนะครับ แบบในรูปนะครับ ครับเพดานก็เสร็จแล้วนะครับต่อไปเป็นการโปูนะครับโปูเสร็จก็ลงสีรองพื้นนะครับ ก็เป็นแบบในรูปนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นส่วนของการที่ลงสีเสร็จแล้วนะครับเป็นสีขาวนะครับกับติดราวมาแล้วก็ใส่ เดินสายไฟนะครับ ครับต่อไปก็เป็นหลังจากที่รีโนเวทเสร็จแล้วขนของขึ้นอยู่นะครับ นี่คือห้องข้างนอกนะครับห้องทำงานนะครับ เป็นห้องนั่งเล่นนะครับ ส่วนนี้จะเป็นห้องแต่งตัวนะครับ นี่ก็เป็นห้องนอนนะครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับ ครับต่อไปนะครับเป็นในส่วนของรายละเอียดค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับโดยผนังและเพดานจะมีค่าวัสดุอยู่ประมาณนี้นะครับก็จะมียิปซัมยูผนังเบาซีผนังเบาฉากทีบาร์สกรูดำปูนยิปซัมผ้ายิปซัมกระดาษทรายสีรองพื้นและสีทาผนังนะครับ ราคาเป็นราคาของร้านแถวบ้านนะครับ ก็จะมีซีไลน์งดแขนกิฟต์ล็อกสปริงขอปอปานะครับรวมทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ 14,000 กว่าบาทนะครับไม่ถึงนะครับ ครับต่อไปนะครับก็จะเป็นท่อสายไฟและเต้ารับนะครับโดยส่วนใหญ่วัสดุนี่มาจาก Shopee นะครับสั่งมานะครับก็สั่งมาทำเองนะครับทั้งหมดประมาณ 3,000 บาทนะครับ ต่อไปเป็นของราวม่านม่านและขอบบัวพื้นนะครับก็จะมีราวม่านผ้าม่านขอบบัวพื้นนะครับสั่งมาจาก Shopee ทั้งหมดเหมือนกันครับราคาก็ประมาณ 3,600 นะครับ ครับต่อไปก็เป็นส่วนในของค่าแรงนะครับโดยผนังและเพดานนะครับจะเป็นช่างแถวบ้านที่เป็นญาติกันนะครับเลยคิดราคาไม่แพงนะครับ รวมผนังและเพดานค่าแรงอยู่ที่ประมาณ 3,200 บาทนะครับส่วนค่าโป้เพดานและผนังและทาสีเพดานนะครับจะเป็นช่างที่จ้างมานะครับเขาคิดราคาเหมาๆนะครับโดยค่าโป้นะครับจะคิดที่ประมาณ ตารางเมตรละ35 บาทนะครับส่วนค่าทาสีคิดตารางเมตรละ40 บาทนะครับโดยเราให้ทาสีแค่เพดานนะครับส่วนผนังทาเองนะครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับโดยทั้งสิ้นนะครับก็จะใช้จ่ายประมาณอยู่ที่ประมาณ 28,000 บาทนะครับประมาณนี้ครับ